จะยิง ad ไปทำไม ถ้ายอดขายของคุณไม่เพิ่ม แถมทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยโตช้ามาก เจ้าของกิจการหลายคนนะคะ ทุ่มเงินไปเป็นหมื่นเป็นแสนเลย บางทีก็ยิง ad เองบ้าง บางทีก็ทำไมก็จ้างเอเจนซี่บ้าง แต่ทำไมยังไม่ได้ผลลัพธ์เป็นยอดขายในแบบที่ตัวเองต้องการ อย่างแรกเลยเนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณยิง ad เนี่ย แล้วคุณพยายามที่จะทำให้คนจดจำแบรนด์หรือเป็นที่รู้จักหรืออะไรอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่ละนะคะ เป้าหมายคุณอย่างเดียวเลยคือยิงยังไงให้มันมียอดขายเข้ามา โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำคอนเทนต์ให้น่าดึงดูดเนี่ยมันถึงทำไมสำคัญยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด แต่เกิดอะไรขึ้นพอคนทักเข้ามาจาก ad นั้นแล้ว คุณมีการวัดผลหรือเปล่า เวลาคุณยิง ad ไปเนี่ยมีคนทักคุณเนี่ยจาก ad นั้นนะมากี่คนนะคะ ถ้าสมมติคุณไปจ้างเอเจนซี่นะแล้วเขาบอกว่าโอ้บอกไม่ได้ครับ บอกไม่ได้ว่าเขาจะมีคนทักเข้ามาไหมจะทักมากี่คนหรืออะไรเงี้ยเฮ้ยอันตรายนะเอเจนซี่นั้นเริ่มทะแม่งทะแม่งแล้วนะ เพราะจริงๆอ่ะเขาชอบนะเอเจนซี่พวกนั้นนะที่มันวัดผลไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าวัดผลได้เขาก็ตายดิ จ้างเขายิง ad แต่ยอดขายไม่เพิ่มเลย เขาก็ตายดิ เพราะฉะนั้นการที่ไม่มันวัดผลไม่ได้อะมันเป็นประโยชน์กับเขา แต่ว่ามันเสียผลประโยชน์ของตัวเราที่เป็นเจ้าของธุรกิจไว้โอเคเปล่าแต่สมมุติว่าคุณวัดผลได้ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณมีคนทักเข้ามานะหรืออาจจะมีคนโทรเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่คุณเคย train พนักงานให้เขาปิดการขายได้ไหมปิดผ่านแชทหรือว่าปิดผ่านการโทรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาสามารถที่จะขายได้หรือเปล่า ลูกค้าทักเข้ามา10คนหรือลูกค้าทักเข้ามา100คนเนี่ยเขาสามารถที่จะขายได้เป็นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม 20% 20 คนจาก100 30% 30 คนจาก100หรือว่าคนที่ขายได้ดีที่สุดคนที่ทำได้ดีที่สุดคือตัวคุณเอง สิ่งหนึ่งที่น่าหดหู่มากเลยนะของคนที่ทำธุรกิจเนี่ยคืออะไรคือไม่มีใครในธุรกิจที่สามารถขายของแทนคุณได้ คุณเคยเป็นไหมคุณเป็นเจ้าของอ่ะแล้วทำไมลูกค้าอยากคุยแต่กับคุณนะอยากคุยแต่กับเจ้าของอ่ะเวลาคุณมีเซลล์หรือว่าคุณมีพนักงานหรืออะไรเงี้ยเขาไม่อยากคุยกับคนอื่นเว้ยแต่ถ้ามันเป็นแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยแล้วคุณจะเอาเวลาที่ไหนไปโตธุรกิจ คุณจะเอาเวลาที่ไหนไปดูแลตัวเอง หรือสมมติว่าคุณอยากที่จะมีเวลาได้ใช้กับลูกมีเวลาที่จะ ว่างไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณชอบไม่ต้องเหนื่อยในธุรกิจตลอดเวลาอะไรเงี้ยคุณไม่สามารถที่จะโตธุรกิจนั้นได้เว้ยถ้าคุณเป็นคนขายแค่คนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้อง train ลูกน้องคุณให้รู้เลยว่าเฮ้ยเขาจะสามารถที่จะขายของโดยเฉพาะขายของให้คนแปลกหน้าเนี่ยได้ยังไง แล้วก็ทำให้ได้แบบคุณด้วยนะคะ ซึ่งคุณสมบัติอย่างหนึ่งของคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะ ซึ่งไม่ได้ไอ้นี่เนาะเป็นที่ปรึกษาให้กับเจ้าของกิจการหรือเจ้าของธุรกิจหลายคนมากๆนะคะนี่เราเห็นคุณสมบัติหนึ่งที่คนอย่างเราๆอ่ะมีนะคะ ซึ่งเราอาจจะไม่รู้ก็ได้นะมันเป็นคุณสมบัติของอะไรรู้ไหมเอาภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า likable นะคะ likable ก็คืออะไรก็คือเราจะมีวิธีการพูดหรืออะไรสักบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่ทำให้คนหรือว่าลูกค้าหรือคนแปลกหน้า ชอบเราภายในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาที มันเหมือนเป็นเสน่ห์บางสิ่งบางอย่างนะของคนที่เป็นเจ้าของกิจการอะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจอะซึ่งมันไม่สามารถที่จะส่งต่อหรือว่าส่งผ่านให้คนอื่นได้หรือว่าถึงทำได้มันก็ทำได้ยากเนาะเพราะมันเหมือนแบบมันเหมือนจะเป็น sense บางสิ่งบางอย่างที่เกือบจะสอนไม่ได้เลยแต่สิ่งหนึ่งที่คุณสามารถที่จะเอาไป train พนักงานได้นะคะเอาไปสอนเขาได้คืออะไรคือคนจะซื้อกับคนที่เขาชอบและคนที่เขาเชื่อใจโอเคป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณมีธุรกิจเนี่ยคุณสร้างธุรกิจ7หลัก8หลัก9หลักหรืออะไรก็แล้วแต่มาถึงทุกวันนี้ได้อะคุณมีเสน่ห์หรือคุณสมบัติบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คนแบบชอบและเชื่อใจคุณถึงขายได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกน้องคุณเนี่ยหรือว่าเซลล์คุณพนักงานขายของคุณเนี่ยก็จะต้องรู้หลักการนี้นะคะว่าเฮ้ยเวลาคนเข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องชอบเราก่อนแล้วก็เชื่อใจเราด้วยแล้วยิ่งถ้าคุณมีอะไรที่คล้ายๆกันกับลูกค้ามันจะทำให้คุณเนี่ย connect กับคนคนนั้นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นคือเอาคุณเอาไป train ลูกน้องคุณนะเช่นอาจจะมาจังหวัดจากจังหวัดเดียวกันกับลูกค้าอาจจะชอบอะไรเหมือนกันอาจจะมีรสนิยมคล้ายๆกันทำให้เขาได้แชร์ได้ connect กันหรืออะไรเงี้ยจะทำให้ลูกค้าชอบและเชื่อใจเขาได้เร็วมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเวลาที่ติน่าเข้าไป train นะในบริษัทต่างๆว่าติน่าก็เคย train ทีมเซลล์หรืออะไรงี้เหมือนกันเนาะติน่าโคตรตกใจเลยเวลาที่มีเซลล์หรืออะไรอย่างเงี้ยที่ไม่รู้แม้แต่กระทั่งชื่อของลูกค้าเฮ้ยเวลาที่เราคุยกับลูกค้าเราอย่าเรียกเขาแค่ว่าคุณลูกค้าเข้าใจว่าเพราะเราเรียกเขาแค่ว่าคุณลูกค้าคุณลูกค้ามันดูทำไมมันดูห่างเหิน ถามเลยพี่ชื่ออะไรคะเดี๋ยวหนูจะได้เรียกถูกอ๋อพี่แอนใช่ไหมคะพี่แนนพี่น้ำพี่หนิงพี่อะไรก็แล้วแต่หนูจะได้เรียกถูกเห็นไหมได้ความทำไมสนิทสนมได้ความเชื่อใจระดับหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยถามชื่อลูกค้าก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราคุยคุยไปหรืออะไรเงี้ยอย่าลืมขอเบอร์ติดต่อกลับนะคะถ้าสมมติว่าเขาโทรมาหาเนาะหรือว่าถ้าเป็นในไลน์หรืออะไรเงี้ยแน่นอนเรามีช่องทางการติดต่อกลับแล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ควรจะถามนะไม่ใช่แค่ถามว่ามีอะไรให้ช่วยคะสนใจสินค้าตัวไหนดีคะอะไรเงี้ยนี้พวกนี้เป็นคำถาม basic นะคะสิ่งที่คุณจะต้องถามเลยนะแล้วในฐานะเจ้าของกิจการเนี่ยคุณต้องเก็บข้อมูลเหล่านี้คือเขาเจอคุณมาจากช่องทางไหนโอเคป่ะเขาทักคุณมาจากช่องทางไหนเพราะว่าเวลาที่คุณวัดผลไม่ได้อะเวลาที่คุณไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมาจาก ad ตัวไหนวะเขาเห็น Facebook เรามาจากคอนเทนต์ไหนวะเขาเห็นมาจากหน้าเว็บไซต์หรือเปล่า Google มาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยคุณไม่รู้คุณไม่สามารถบอกได้เลยใช่ป่ะก็ถามสิจ๊ะคุณถามแล้วคุณจะได้รู้เพราะว่าอะไรเพราะพอคุณถามแล้วคุณรู้อ่ะคุณจะได้รู้ว่าคุณควรที่จะไปโฟกัสที่จุดไหนหรือเอาเงินไปทุ่มกับ ad ตัวไหนหรือคอนเทนต์ไหนนะคะยกตัวอย่างถ้าสมมติว่ามีคอนเทนต์หนึ่งที่คุณทำไปมีรูปภาพรูปหนึ่งที่คุณทำไปแล้วคนทักเข้ามาเยอะมากเลยนะคุณก็ยิง ad ตัวนั้นเพิ่มดิแต่ถ้าสมมติว่ามันมี ad ตัวไหนที่แบบแม่งเงียบไม่มีคนทักเข้ามาเลยจากอี ad ตัวนี้คุณก็ทำไมคุณก็จะได้ปิด ad ตัวนั้นไปมันก็จะได้ทำไมมันก็จะได้ไม่เปลืองเงินคุณแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเวลาที่คุณคุยกับลูกค้าเนี่ยพยายามให้เขาพูดหรือแชร์สิ่งที่เขาต้องการหรืออยากได้นะคะออกมาให้มากที่สุดนะบางทีมันไม่เกี่ยวกับพวกรายละเอียดหรอกบางทีเรา train เซลล์หรือพนักงานขายเราจะ train เขาเรื่องรายละเอียดเยอะมากเลยใช่ไหมแล้วน้องเซลล์เราบางทีก็กลัวอะไรกลัว dead air กลัวไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ยพอคุยกับลูกค้าใส่อย่าเลยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊บตุ๊บอะไรอย่างนี้ลูกค้าไม่ได้แบบแทรกไม่ได้พูดเลยหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมบางทีเขาเห็นข้อมูลมาจากในออนไลน์แล้วโอเคป่ะเขาอาจจะเห็นมาจากหน้าเพจแล้วเห็นมาจากเว็บไซต์แล้วเว็บไซต์เราแล้วหรืออะไรเงี้ยบางทีเขามีแค่ 2-3 คำถามเท่านั้นแหละที่เขาอยากที่จะถามเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีรายละเอียดมันก็ไม่ได้นี่เนาะมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องบอกทั้งหมดขนาดนั้นแต่ทำยังไงคุยกับเขาให้เขารู้สึกแบบชอบเชื่อใจให้เขารู้สึกเป็นกันเองแล้วก็เปิดใจอยากที่จะซื้อสินค้ากับเราอันนี้ค่ะสำคัญเพราะการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคะจะทำให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจในสินค้าคุณแล้วก็มั่นใจในตัวคนจนเขาตัดสินใจซื้อกับคุณแล้วก็ถ้าใครนะคะอยากที่จะได้แนวทางในการทำการตลาดออนไลน์แบบใหม่นะคะตอนนี้เนี่ยติน่าก็มีเปิดให้รับคำปรึกษาฟรีนะคะกับผู้ช่วยของติน่าเนาะโดยที่ถ้าใครจองคิวเข้ามานะนัดจองคิวเข้ามาเนี่ยติน่าก็จะแถมบทเรียนฟรีจากคอร์ส Boss Diva ธุรกิจจากใจกำไรสูงสุดให้คุณไปด้วยนะคะซึ่งเป็นบทที่เนี่ยจะแถมฟรีเนี่ยเป็นบทที่0ก็คือบทปฐมนิเทศนะคะซึ่งคุณก็จะได้แนวทางในการทำออนไลน์เนาะไม่ว่าคุณจะมีธุรกิจอยู่แล้วเป็นธุรกิจที่มีหน้าร้านธุรกิจออฟไลน์แล้วคุณอยากที่จะเข้ามาทำออนไลน์หรือว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ล้วนๆเลยหรือว่าคุณอาจจะเพิ่งเริ่มหรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะทักเข้ามาอย่างที่ติน่าบอกเนาะรับคำแนะนำปรึกษาฟรีนะคะกับผู้ช่วยของติน่าแล้วก็คุณก็จะได้บทเรียนแถมไปด้วยนะเป็นบทเรียนแถมจากคอร์ส Boss Diva ของติน่านะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจนะก็สามารถที่จะ add ไลน์มาได้เนาะที่ Line @krutina โอเคไหม add ไลน์มานะคะ Line @krutina เนาะพิมพ์ at ด้วยแล้วก็แคปหน้าจอนี้มาบอกว่าสนใจรับคำปรึกษาฟรีแล้วเดี๋ยวคุณก็จะได้รับ คลาสฟรีบทที่0บทปฐมนิเทศของคอร์ส Boss Diva ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ขอให้คุณยอดขายดีปัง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 เฮงๆรวยๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ